สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ช่องสุภี ชาแนลนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มา ทานข้าวด้วยกันนะคะ สุจะพาเพื่อนๆมาทานข้าว วันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะคะ ขอนำเสนอนะคะ มีมะเขือยาวต้มนะคะ มะเขือยาวต้ม แล้วก็ผักกุ่มดองจ้ะ ผักกุ่มบ้านๆอาหารแบบบ้านๆเนาะ มีผักกุ่มดอง แล้วก็มี นี่สะเดามีอยู่นิดนึงไปนาเมื่อวานนี่ ได้เก็บมาจากนามาค่ะ ผัก เก็บมาจากนา แล้วก็มี น้ำพริกปูนะคะ นี่น้ำพริกปู ขุดขุดไปขุดมาเมื่อวานเนี่ย ได้มาหน่อยหนึ่งมาทำน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีแกงฟักทอง แกงฟักทองใส่ไก่นะคะ มีพริกโดดด้วย ฟักทองมันมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีฟักทอง ผลไม้ก็ มีมะม่วงค่ะ มีกล้วย กล้วยเนี่ยกินทุกวันเลย นมนิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้ พาเพื่อนๆมา กินข้าวด้วยกันนะคะ ใครเคยกินน้ำพริกปูบ้างเอ่ย ส่วนมากเขาจะลาบนะ ตามตลาดเขามีขายอยู่แต่เขาลาบ แต่ว่าสุไม่ชอบ เพราะว่าเขาใส่ข้าวคั่วไง ชอบเป็นน้ำพริก อันนี้มันที่มันมันปูนะคะ นี่ไม่ใช่น้ำมันนะคะ เอามันปูแกะแล้วก็ไปผัดกับพริก มันมันจะแตก อันนี้ฟักทอง ฟักทองก็มันมากเลยค่ะ แกงใส่ไก่ นะคะ ผัก มีสามสี่อย่าง อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ ผักเก็บมาจากนาผัก กระทกลกโคราชนะคะ คนโคราชเขาเรียกว่ายอดกระทกลก มันก็ได้สะเดามาหน่อยนึง แคก็ ข้างบ้านเก็บมาลวกด้วยกัน นะคะ อาหารบ้านๆเช่นเคยนะคะเพื่อนๆนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ